Captain on bridge.
ก็สวัสดีเหล่าเนี้ยวของลิต้าทุกคนด้วยนะคะเนี้ยววันนี้เราก็มาพบกับเกม Honkai Impact Third นะคะ หรือ Honkai Impact 3 ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเอง ในคลิปนี้ลิต้าอยากจะเก็บความทรงจำแล้วก็ Memory ของ UI เก่าไว้นะคะ ก่อนที่จะอัปเดตเป็น patch 7.1 ในวันที่ 7 ธันวาคมนะคะ หรือ คลิปนี้ลงไปอาจจะผ่านไปหลายวันแล้วก็ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ค่อย recap เอาแล้วกันเนาะณตอนนี้ปัจจุบันที่ริต้าอ่านนะคะ ก็จะเป็น Honkai Impact Third เวอร์ชัน7.0 นะคะ ยังไม่มีการอัปเดตอะไร เข้ามาเพิ่ม แล้วก็เป็นวันที่ 7 ค่ะ เป็นวันที่ 7 ตอนตี 1 6 นาทีนะคะ ที่ริต้ากำลังอัดอยู่ตอนนี้ โอเค สำหรับ UID เกม Honkai Impact Third นะคะ ใครอยาก add ริต้าก็สามารถ add ได้ที่ ID นี้เลยนะคะ เอาล่ะ เราจะมา ดู UI นะคะ แต่ละหัวข้อว่าแบบว่าก่อนอัปเดตเนี่ย แบบเก่าจะเป็นแบบไหนเนาะ อย่างแรกเลยเราก็คลิกมาดูที่ภารกิจนะคะ หน้าตาภารกิจก็ประมาณนี้ริต้าทำ quest ทำอะไร เรียบร้อยเสร็จแล้วรายวันนะคะ <laughs> ก็เลยจะไม่มีให้เก็บ คะแนน Battle Pass เนาะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตา UI เก่านะคะ ของหมวดการทำภารกิจ อันนี้ก็จะเป็นหมวดของ Battle Pass นะคะ เกรด VP ก็จะเป็นหน้าแบบนี้เนาะ ร้านค้า Battle Pass ร้านค้าแห่งอดีต ร้านค้า Battle Pass อีกอันหนึ่งโอเค กิจกรรมล่ะ กิจกรรมก็จะเป็น ประมาณนี้ คิดว่าหน้ากิจกรรมน่าจะไม่เปลี่ยนนะ น่าจะเป็นเหมือนเดิม ไอกิจกรรมสืบรอยล่าลิต้าไม่ได้เล่นนะคะ ดองมาเยอะ <laughs> ไม่ว่างเล่นเลยช่วงนี้ อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมครบรอบ นะคะ 6 ปีที่จะใช้ เหรียญอันนี้มาแลกของน้องลิต้า แลกไปแล้วเป็น ไอชิ้นส่วนของเอลนะคะ พอลิต้าเก็บไม่ถึง 800 อันนี้ก็กิจกรรมของน้องกรีซิโอ ซึ่งลิต้าเล่นจบไปแล้วค่ะ ไม่มีอะไรให้ทำแล้วตรงนี้ เรียบร้อย คิดว่าหน้าตากิจกรรมอะไรอย่างนี้น่าจะไม่มีเปลี่ยนหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไกด์ทำฟาร์มนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอันแล้วนะ เป็นกิจกรรมตัวเก่า อันนี้จะเป็นตัวอย่างเวอร์ชั่น ของน้องกรีซิโอที่จะเข้า patch 7.1 นะคะ ใช่ อันนี้ผลงานประกวด fan art โอเค อันนี้ก็จะเป็น quest ของบทใหม่ที่ทำเสร็จแล้วเนาะ น่าจะเป็นประมาณนี้ รางวัล อันนี้ก็จะเป็นการเช็คอิน รายเดือนนะคะ แล้วก็แชร์คำเชิญ สำหรับใครที่สามารถกรอกโค้ดได้ก็รบกวนกรอกให้ลิต้าหน่อยนะคะ ยังไม่มีใคร กรอกของลิต้าเลยมั้งคิดว่านะ <laughs> แล้วก็ บัตรโบนัสรายเดือน ก็น่าจะเป็นประมาณเดิมหรือเปล่านะเหมือนเดิมไหมนะ โอเค ส่วนของกล่องจดหมาย เอ๊ะ วันนี้เป็นวันเกิดใครกันนะ เคน่าเหรอ ไหนขออ่านหน่อยสิ
ねえ聞いた？天命本部は大雪なんだって。別に羨ましくないよ。だってこの後、基地の大きいプールでサマーパーティーをやるからね。去年は雪合戦の願い事をたくさんしたけど、水合戦も大して変わらないでしょ。それに、みんなと一緒なら何もしなくても楽しいし。でも、ちょっとした問題があって、みんなは来られないって言ってたのに、今朝部屋を出たら、メイ先輩とパパたちがケーキを持ってバースデーソングを歌ってたの。パジャマだったから恥ずかしかったな。もちろん、重要なのはそこじゃないよ。最近クッキー作りの勉強をしてるんだけど、
โอ้ทำคุกกี
みんなのサプライズのせいで一袋分しか作れなかったんだ。私は美味しいって思うんだけど、やっぱり他の人の意見が聞きたいの。メイ先輩は料理上手だから気が引けるし、ブローニャは私とあんまり変わらない上に一袋しか作ってないことをばらしちゃいそうだし。
้ <laughs>
だから、やっぱり館長にお願いしようと思ったんだ。あんたならきっと一番正しく評価してくれるでしょ。返事、楽しみにしてるからね。キアナ。
โอ้ยน่ารักจังขอบคุณนะคะสำหรับคุกกี้วันเกิดใช่ไหม น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะสุขสันต์วันเกิดนะเคียน่ามีความสุขมากๆนะคะ ไหวแล้วก็เป็นหน้าประกาศ ก็น่าจะปกติหรือเปล่านะ หน้าร้านค้าจำกัดเวลา จะถ่ายเก็บไว้ให้หมดเลย <laughs> เพราะว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่สามารถกลับย้อนมาดูได้ใหม่แล้วสิ เสียดาย โอเค ในหมวดของเพื่อน หมวดอาจารย์ หมวดเพื่อนล่าสุดกลุ่ม คำเชิญเพื่อน ค้นหาเพื่อน โอเค รายชื่อทีมล่ะ อ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้ ปกติแทบไม่ได้กดเข้ามาดูเลยนะ เอาตรงๆ นี่ก็จะเป็นแชทโลกนี่ ส่งสติกเกอร์สักหน่อย นี่ ส่ง mini heart เลย ดู สเปียงไม่พบข้อมูลกองกำลังโอเค ต่อไปเราจะไปดูที่หัวข้อของกองกำลัง สมาชิกที่ออนไลน์ อันนี้เป็นกองกำลังที่ริต้าอาศัยอยู่นะคะ เป็นของเพื่อน ใช่ ภารกิจกอบกู้ คลังสินค้า เอ้ย มีคนให้ เศษอันนี้มาละ ขอบคุณค่ะ <laughs> ร้านค้า ร้านค้าเราก็ต้องมาดูเหมือนกันนะเนี่ยว่า มีอะไรเป็นยังไงบ้าง ห้องจำลองไม่ได้เล่นเลยค่ะ ช่วงหลังมาไม่ได้เล่นเลย ไหนดูฐานเราหน่อยสิ กวาดล้าง หน้ากวาดล้างก็น่าจะเปลี่ยนด้วยไหมนะ ดูหอพักหน่อย
スピード違反の件は内緒にしておいてください。
เฮ้ย เอลิเซียตัวเล็กนอนอยู่ <laughs> คุณแฮกก็นอนอยู่เหมือนกัน ต่อไปก็ห้องกุญแจสวรรค์สินะ ไม่รู้ว่าจะปรับหรือเปล่าด้วยสิเนี่ย โจมตี ก็จะเป็น โหมด Open World Open World โหมดเนื้อเรื่อง Co-op Team พงศาวดาร สำรวจ วัสดุ ท้าทายล่ะ ก็จะเป็นมิติซูเปอร์สตริง อันนี้ลิต้าตกลงมาอยู่ซิฟูแล้วนะคะ ปกติอยู่แอคโกนี่ ลิต้าไม่มีเวลาเล่นเลยก็เลย <laughs> ตกรัวๆเลย สนามรบความทรงจำ ยังไม่ได้เล่นเหมือนกัน สาวสิ่งลวงตาก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกัน <laughs> ไม่ว่างเลย แล้วก็แดนสวรรค์ น่าจะไม่มีอะไรให้ปรับหรือเปล่านะ ท้าทายความสำเร็จอะไรวะ อ๋อ อันนี้ของตาโมเบียส อ๋อ โอเค นี่ก็จะเป็นบททดสอบของตัวละครเนาะ พี่ต้ายังเล่นไม่ผ่านเลย อันนี้ก็ข้อมูลเบื้องลึก ส่วนหน้ากิจกรรมชั้นเรียนกลยุทธ์ของตัวละคร กิจกรรม หน้าตาของตัวละคร
パルドでもフェリスで。
私たちは。
UI
リリア、偶然の出会いも何かの縁。
ต้องเก็บไว้ให้หมดนะทุกคน
思い切って話してみない？
ความทรงจำทั้งนั้นเลย ถ้าเปลี่ยนไปอาจจะไม่ได้เห็นมุมมองเดิมๆอีกแล้วก็ได้ ฝูฉาง ต้องดูของเอลิเซีย
ほら、いつでもどこでもエリシアはあなたの期待に応えるわ。
เปลี่ยนชุดดู ซูมเลย สวยจัง เขาบอกว่าตอนดู skin หรืออะไรอย่างงี้เขาจะปรับใหม่หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน จะทำพวกเงาหรืออะไรอย่างงี้สวยขึ้น ก็ต้องไปรอดูเกมใหม่กันนะคะว่าเขาจะทำมายังไงมาถึง UI ใหม่นะ สวยจัง ซิกมาต้า อาวุธ skill อุปกรณ์ ตรงนี้เขาจะเปลี่ยนด้วยหรือเปล่านะจำไม่ได้เลย ไม่ได้อ่านเลยว่าเขาอัพอะไรมาบ้าง แต่เห็นแค่ผ่านๆว่าเปลี่ยนพวก UI อะไรอย่างเงี้ย
今日はどんな面白いことがあるのかな。
เอว
努力すれば足りない部分を補う。
หน้าส่งเสบียงด้วยไหมนะ หน้าร้านค้า ร้านค้าเสบียง รางวัลเนาะ ตรงหน้าร้านค้าไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนไหมนะ แต่คิดว่าน่าจะเปลี่ยนนะ ยกเซตเลย <laughs> อันนี้ก็น่าเติมเงินเนาะ ลงผลิตสติกมากับอาวุธ ก็จะเป็นประมาณนี้ คอยติดตามให้ดี <laughs> ยังไม่เคยเห็นเลยว่ามีอะไรมานานมากแล้ว โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าสุ่มเสบียงเนาะ อันนี้ริต้าสุ่มโมบิอุสไปยังไม่ออกเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าสุ่มตัวละครนะคะ เสบียง แกลเลอรี่ อันนี้ก็จะเป็นตราที่เอาไว้ใช้ในเกมนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนห้องควบคุมว่าอยากจะได้แบบอันไหนตรงหน้า โฮมตรงนี้
仕事中のあなたは新鮮で面白い。好きよ。
เดี๋ยวน่ารักจังเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น CG ใช่ไหมนะ CG ในเรื่องที่ผ่านมาว่าเราทำอะไรมาบ้าง ปลดอะไรมาบ้างนะคะ ถ้าเล่นในเรื่องโดยที่ไม่สคิปหรืออะไรอย่างงี้ก็จะมี CG ให้เก็บ เก็บ 12 เราก็ผ่านกันมานานเหมือนกันนะเนี่ย Honkai Impact จริงๆลิต้าชอบอานาชาริแอกมากเลยนะคะ ในบทของ 19 เนี่ย สวยมากๆ เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ คือลิต้าชอบผู้หญิงตีมน้ำแข็งอยู่แล้วค่ะ น่ารักดี โอ้ เรื่อยๆเลย แต่บทออโต้นี่นานจริงค่ะ พอๆกับบทแดนสวรรค์เลยนานๆ บทขั้นโครงการสติกมา แล้วก็เป็นบท จบ ของ โลกใบนี้ แต่ก็โดนกอกู้ได้ <laughs> ก็บทนางงามโซระ โอเค ก็ผ่านมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย พิเศษเหรอ อ๋อ อันนี้เป็นพวกอโพนี่นะ อ่ะ ลิต้าจะบอกก่อนว่าที่มันว่างๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ คือลิต้าไปเล่นอโพ2ก่อนอโพ1อ่ะ มันเลยเป็นแบบนี้ <laughs> ลิต้าไม่รู้ตอนนั้นก็เลยเล่นไปก่อน อันนี้จะเป็น ของพงศาวดารมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ คิดว่าใช่ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเหรอ พี่วี อันนี้ก็เป็นของเวอร์ชันนั้นๆนะคะ เวอร์ชันอันนี้ก็จะเป็นของ เทเรซาเป็น PV ของเทเรซาวันเกิด ลิต้าเก็บไม่ครบนะคะวันเกิด เพราะว่าไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้น เพิ่งมาเล่นตอนช่วง พาโดเข้านะคะ ก็เลย ไม่ได้รับจดหมายวันเกิดของ ตอนปี 2021 เลย ของ 2022 ก็ได้ไม่ครบเหมือนกัน แต่ตอนปี 2023 ก็เริ่มครบแล้วนะ <laughs> อาวุธล่ะ อ๋อ จะเป็น จำแนกประเภทปืนคู่ ดาบสั้น ปืนใหญ่ ดาบหนัก ลิต้าว่าดาบหนักในเกมนี้ วิไอจ้ะ <laughs> โอ้โห ลิต้าว่าดาบหนักในเกมนี้ไม่ค่อยมีให้เล่นเยอะสักเท่าไหร่นะคะ มีน้อยมากๆเลย กางเขน อะไรเนี่ย <laughs> ไอจังแคนดี้ ถุงมือ นึกว่าจะเป็นถุงมือไอจังอีก ไม่มีเนาะ อันนี้ของน้องแบม เคียวยักษ์ โอเค หอก หอกส่วนมากจะเป็นของพี่ดูซะส่วนใหญ่เลยนะคะ พี่ดูใช้หอก ธนู กงจักร อ๋อแล้วก็เป็นหอกซัด หอกซัดมีครบนะคะ เพราะว่าคุณมิสเทลชาลีแอกเป็นตัวเดียวที่เป็นตัวละครหอกซัดตอนนี้ สติ๊กมาต้า อันนี้ก็จะแบ่งเป็นเซตให้เลยว่าเซตอะไรมีอะไรบ้าง 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว ซึ่งลิต้าขาดเยอะอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องสงสัย <laughs> ไม่มีงบเติม ทำมาใส่ได้แค่ฟาร์มเอานะ สติกมาจากกิจกรรมเหรอ ไม่มีค่ะ <laughs> Ring of Light โอ้ อะเอ๊ะอ๋อรับได้แล้วเหรอลิต้ายังไม่เคยรับเลยอ่ะรับก่อนละกัน รับแล้ว โอเค อันนี้มีครบนะคะ เอลิเซียนพารากอน แล้วก็สติ๊กมา collabo อันนี้ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นของตัวละครอ๋อใช่จริงด้วย เป็นตัวละครที่มา collab กันจากเอวาเกเลียน ซึ่งลิต้าไม่ได้มาเล่น แล้วก็ความสำเร็จ อันนี้ก็จะเป็น achievement ต่างๆนะคะ เรามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ 96%แล้วลิต้าทำมา 96%ละ ใกล้ละใกล้ละ <laughs> บัญชี โปรไฟล์ ตั้งค่าหน้าจอ ตั้งค่า preview เท่าที่ดูก็น่าจะมี ประมาณนี้นะคะ ที่ลิต้าสามารถเก็บ footage ของภายในเกมได้เนาะ ก็ คลิปวันนี้ก็น่าจะจบที่ตรงนี้ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาแวะดูแล้วก็เป็นสักขีพยานในการเดินทางต่อไปของเกม Honkai Impact Third นะคะ ใน patch 7.1 พร้อมกับ UI ใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ลิต้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน